ครับก็วันนี้จะมาสอนวิธีการเข้าดู CSI ครับในช่วงนี้ก็คือสามารถดูผ่านเว็บ INTAGE ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาที่เว็บนี้เนาะแล้วก็กดล็อกอินครับ พอล็อกอินไปปุ๊บให้เรามาที่ตรงเรื่องดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ ตรงมุมล่างซ้ายนี้ กดเข้าไปครับ ตรงนี้มันจะมีให้เลือกครับว่าจะเอาข้อมูลแบบไหน สมมุติตอนนี้ข้อมูลล่าสุดที่ออกเดือนสิงหาออกแล้วนะครับ ก็ผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันรายงานสรุปผลการสำรวจ CSI เนาะ แบตก็คือเลือกเป็นทั้งหมด รอบการสำรวจผมอยากรู้ของสิงหาคมก็คือของเดือนนี้ ก็เลือกสิงหาคมครับ แล้วก็ ประเภทไฟล์เอาแบบนี้ PM อย่างเดียว แล้วก็ กดส่งคำขอเพื่อสร้างรายงานครับ รอสักครู่นะครับ ไฟล์ของเราจะมาอยู่ข้างล่างตรงนี้เนาะ สถานะตอนนี้มันขึ้นว่ากำลังสร้างอยู่ตรงนี้ก็เป็นรูปนาฬิกาทรายครับ ก็แปลว่าเขาให้เรารอสักครู่หนึ่งเพราะตอนนี้กำลังประมวลผลข้อมูลอยู่ ให้เรารออยู่หน้านี้สักครู่ครับ โอเค มันขึ้นมาสถานะว่าพร้อมแล้วเนาะที่เราสร้างเนี่ยครับ เราก็กดดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดปุ๊บมันก็จะมาขึ้นข้างล่างนี้ครับ พอโหลดเสร็จเราก็เปิดขึ้นมาดู ตรงนี้ก็จะเห็นรายงานสรุปนะครับ CSI ของเดือนสิงหาคม ก็จะเห็นว่าของเราสำรวจไปแล้ว3รายนะ ได้คะแนนเท่าไหร่บ้าง CSI ได้ 1,000 เต็มนะ3ราย ตรงนี้จะไม่มีรายละเอียดข้อมูลลูกค้านะครับ จะเป็นคะแนนสรุปเนาะว่าเราได้อะไรเท่าไหร่บ้าง ซึ่งถ้าเกิดเราอยากได้คะแนนแบบรายชื่อลูกค้าครับ ให้เรามาตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นรายชื่อลูกค้าแทน แล้วก็กดส่งคำขอเพื่อสร้างรายงานครับ นี่ก็เหมือนกันก็คือรอสักครู่เนาะมันจะมีรายชื่อลูกค้าให้โหลด ตอนนี้ก็กำลังสร้างอยู่ ซึ่งรายชื่อลูกค้านี้ก็จะช่วยให้เราสามารถเอามา ติดตามงานกับทีมงานได้นะว่าผลสำรวจที่ออกมาเนี่ย มันเป็นแบบนี้แบบนี้ เรากดดาวน์โหลดไปครับ ได้ไฟล์มาก็เปิดดูครับ มันก็จะเป็น3รายเมื่อกี้ที่เราเห็นเนาะที่เราเห็นว่ามันได้1,000เต็ม เลื่อนมาดูตรงนี้ครับ ก็จะเห็นว่าลูกค้า3รายเนี่ยชื่ออะไรบ้าง ให้คะแนนเท่าไหร่ นะครับจะเห็นว่า3รายให้ 1,000 เต็ม สอดคล้องกับไฟล์เมื่อกี้ครับ ก็เอาเป็นว่าก็ช่วงนี้ก็คือดูจากนี้ไปก่อนครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ